ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยสมาชิกกลุ่มลายเสียงทุกกลุ่มและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับนะวันนี้ก็วันที่ 5 เมษายน 2568 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาฟันธงหลังชั่งของรายการศึกเจ้ามวยไทย ช่อง 3 นะครับซึ่งจะถ่ายทอดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในเวลาประมาณสักเที่ยง 20 นาทีนะครับนะวันนี้นอกจากจะฟันธงหลังชั่งช่อง 3 ให้ทั้ง 4 คู่แล้วผมเองก็ยังมีข้อมูลมวยในข้อมูลน้ำหนักของคู่เอกช่อง 36 ให้กับท่านได้รับฟังกันในช่วงท้ายๆด้วยนะครับเป็นข้อมูลสำคัญมากๆนะครับนะซึ่งคนอื่นอาจจะไม่รู้แต่ว่าผมอยากจะบอกให้กับทุกท่านรู้ในเรื่องของข้อมูลน้ำหนักของคู่เอกช่อง PPTV 36 ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลา 14:30 น.ผมเองก็จะพากอยู่ในเวทีด้วยเช่นกันนะครับท่านใดที่เดินเข้าตู้ดูว่ายังสู้เขาไม่ก็ได้ตัวลุ้นตัวเชียร์มาช้าข้อมูลมวยมีน้อยนะข้อมูลมวยก่อนชกมีน้อยข้อมูลการชั่งน้ำหนักนี่ไม่มีให้เลยอะไรประมาณนี้นะครับนะถ้าฟังอยากจะฟังมวยหูที่พากมวยในเวทีไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันนะครับนะแล้วก็มีข้อมูลมวยก่อนชกโดยละเอียดนะท่านสามารถ นำไปเทียบเคียงได้เลยครับนะ มวยหูที่ท่านฟังอยู่กับมวยหูแฮปปี้มวยไทยใครให้ข้อมูลมวยก่อนชกได้มากกว่ากันใครวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกได้ละเอียดกว่ากันนะครับนะเพราะว่าอยู่ในเวทีด้วยกันผมการันตีว่าผมไม่เป็นสองรองใครมวยหูไหนอย่างแน่นอนนะครับนะคนอื่นเห็นแบบไหนผมเองก็เห็นเหมือนกันเพราะผมก็อยู่ในเวทีนะครับราคาไม่แตกต่างกันเป็นแนวทางเดียวกันแต่ว่าเราจะกินกันด้วยในเรื่องของข้อมูลมวยนะครับนะการที่ผมวิเคราะห์นักมวยโดยละเอียดทุกคู่เพื่อที่จะพากมวยเป็นการให้ผมได้รู้จักนักมวยทั้งคู่นะครับนะพอที่จะชี้ล่วงหน้าได้ว่าใครน่าจะได้เปรียบในช่วงไหนแบบไหนอย่างไรนะครับนะเพราะฉะนั้นฟังผมพากมวยการันตีว่าเสียยากมากๆนะครับ <coughs> ท่านใดที่ต้องการฟังผมพากวันนี้เป็นมวยหู VIP พกเครื่องเข้าเวที100 บาทครับนะช่องละ100 บาทนะครับฟังช่อง 3 ช่องเดียวก็100 บาทฟังช่อง PPTV 36 ก็100 บาทนะครับนะก็เป็นการพกเครื่องเข้าเวทีก็ถือว่าเป็นการเสียสละเครื่องให้1เครื่องนะครับแล้วก็จะไวกว่าใครหน้าตู้อย่างแน่นอนนะครับนะสนใจก็สามารถโทรไปสมัครกันได้ครับ 0827511988 0827511988 อยากจะสมัครฟังมวยหู VIP ช่อง 7 พรุ่งนี้ก็สามารถที่จะสมัครกันได้เลยนะครับเพราะว่าเต็มทุก เขาเรียกว่าเต็มทุกสัปดาห์นะมวยหูผมนี่จะเต็มตลอดนะครับนะเพราะฉะนั้นใครอยากจะสมัครแบบไหนก็โทรไปคุยกันได้ครับ 0827511988 นะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับเป็นการฟันธงหลังชั่งหลังจากที่นักมวยชั่งน้ำหนักเสร็จกันเรียบร้อยเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขาวแดงเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีเพชรด้านขาวฝ่ายน้ำเงิน ชิคาระสวนอาหารปีกไม้มวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก100 ปอนด์นะครับนะก็มวยคู่นี้มีประเด็นในเรื่องของน้ำหนักที่จะพูดให้กับทุกท่านได้ฟังเป็นข้อมูลมวยเป็นข้อมูลน้ำหนักที่เป็นความจริงซึ่งท่านสามารถนำไปพิจารณาตัดสินใจในการลงทุนหรือว่าจะลุ้นจะเชียร์ใครได้เลยนะครับนะมวยคู่นี้จะมีปัญหาในเรื่องของพิกัดน้ำหนักการชกนะครับเนื่องจากว่าทางด้านของเพชรเมืองสิงห์ <coughs> มีน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ประมาณสัก45กิโลกรัมส่วนทางด้านของชิคาระมีน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่49กิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ ถ้าเอาตามเป็นพิกัดน้ำหนักปล่อยไม่สามารถที่จะชกกันได้นะครับนะเพราะว่าเวลาชกจริง ทางด้านของเพชรเมืองสิงห์ก็จะชกประมาณสัก 41-42 กิโลกรัมนะครับแต่ว่าการชกขึ้นมา100ปอนด์ก็ประมาณสัก45กิโลกรัมนะครับส่วนทางด้านของ <coughs> ชิคาระซึ่งมีน้ำหนักปล่อยๆถึง49กิโลกรัมแต่ว่าเขาสามารถที่จะทำน้ำหนักชก102ปอนด์103ปอนด์ได้นะครับนะมวยคู่นี้เกือบจะไม่ได้ชกกันนะครับนะแต่ว่าทางด้านของชิคาระนี่เขายอมลดลงมาให้นะครับนะเขายอมลดน้ำหนักลงมาให้ ส่วนทางด้านของเพชรเมืองสิงห์ไม่ต้องลดแม้แต่หยดเดียวนะครับนะก็คือทางทีมงานผู้จัดก็ให้ทางด้านของเพชรเมืองสิงห์เนี่ยปล่อยน้ำหนักมาส่วนทางด้านของชิคาระให้คุมลงมานะครับนะก็ทำให้มวยคู่นี้ได้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก100ปอนด์นะครับนะทางด้านของ วันนี้ทางด้านของฝ่ายแดงเพชรเมืองสิงห์ก็มา45ประมาณ45กิโลส่วนทางด้านของชิคาระก็มาประมาณสัก46กิโลเพราะฉะนั้นทางด้านชิคาระก็จะเปรียบน้ำหนักประมาณ1กิโลกรัมนะครับนะอันนี้คือข้อมูลจริงอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่บนกระดานแต่ว่าเบื้องหลังเป็นอย่างนี้นะครับนะผมเองก็ทราบมาแบบนี้ข้อมูลของผมเป็นข้อมูลจริงทั้งสิ้นนะครับนะแพ้ชนะผมไม่รู้ว่ามวยคู่นี้ใครจะแพ้จะชนะแต่ที่รู้แน่ๆก็คือว่าทางด้านของชิคาระนั้นจะได้เปรียบในเรื่องของน้ำหนักอย่างชัดเจนและก็รูปร่างก็สูงยาวใหญ่กว่าชัดเจนด้วยนะครับ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีก็อายุ17ปี163เซนจากสิงห์บุรีครับกระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก80ไฟต์นะซ้อมอยู่ที่ระยองปล่อยๆก็ประมาณ45กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสักไม่เกิน100ปอนด์นะประมาณสัก41 40โลประมาณนี้แหละครับ <coughs> เคยชกที่เวทีนี้ไปแล้ว2ครั้งก็ชนะ1แล้วก็แพ้1นะครับในปี67ชกไปแล้ว3ครั้งก็ชนะคะแนน1ครั้งแล้วก็แพ้2ครั้งแล้วก็หายไปนานประมาณสัก7เดือนกว่าเลยนะครับนะก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงเช่นกันวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าน่าจะยืนระยะครบ5ยกนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้15ครั้งก็ชนะคะแนน9ครั้งแพ้คะแนน4ครั้งและก็เสมอ2ครั้งนะครับ การหายไป7เดือนกว่านะครับนะก็ต้องดูสภาพด้วยว่าขึ้นไปตัวนักมวยจะมีสภาพแบบไหนอย่างไรนะครับ ทางด้านของฝ่ายแดงเพชรเมืองสิงห์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเป็นรองทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในลุกรับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีท่านนอกปีทไหนชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะเป็นมวยที่มีเหลี่ยมตัวดีด้วยนะครับหักล้มเททิ้งดีกดแขนไล่แขนแกงคู่ชกนี่ขึ้นคอยากนะครับนะแต่ว่าวงในนี่จะแต่งตัวช้าครับนะจะต้องขึ้นคอถึงจะตีเขาได้ไม่ค่อยมีขวางหน้าครับสำหรับทางด้านของเพชรเมืองสิงห์ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชิคาระสวนานปีกไม้อายุ15ปี165เซนจากญี่ปุ่นกระดูกมวยประมาณสัก40ครั้งซ้อมอยู่ที่สระบุรีครับปล่อยๆก็ประมาณ49กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณ100ปอนด์ขึ้นไปนะครับนะเพราะว่าจะคุมประมาณสัก 3-4 โลเวลาชกมวยนะครับนะก็ปี 67-68 นี้ก็ชกไปทั้งหมดนี่ก็10ครั้งนะก็ชนะ8แล้วก็แพ้2ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน13ครั้งชนะน็อกก็ชก1ครั้งในยกที่3นะครับแล้วก็แพ้คะแนน3ครั้งนะยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับก็เลยอ่านว่าน่าจะยืนนะครับ5ยกนะครับเคยชกเวทีนี้มาแล้ว1ครั้งนะครับ <coughs> ก็เป็นฝ่ายชนะคะแนน ทางด้านของชิคาระก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวได้เปรียบทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกครับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีท่านนอกปีทไหนชกวงนอกวงในเก่งพอกันเป็นมวยที่ขยันนะ ทางมวยวันนี้นะก็ต้องดูด้วยนะครับว่าจะสู้กระดูกมวยเหลี่ยมตัวอะไรต่างๆได้หรือไม่นะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของชิคาระจะได้เปรียบรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าทางมวยซ้ายและก็ทรงมวยเดินด้วยนะครับนาเรศเป็นรองเยอะนะครับนาเรศเป็นรองเยอะเลยนะผมก็อ่านว่าน่าจะรองน่ารองอย่างน้อยๆมวยคู่นี้ชกกันยัน5ยกนะน็อกกันยากโอกาสที่ชิคาระตัวน็อกก็คงจะน้อยด้วยนะครับนะรองไว้ผมดูว่าได้เปรียบมีราคาพลิกให้ออกตัวได้นะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่นั่นของชิคาระสวนอานปีกไม้นะครับรองไว้ออกตัวได้กิน2ข้างไว้ก่อนสำหรับมวยคู่แรกนะครับนะเพราะว่ากระดูกมวยบมวยการผ่านมวยนั้นเป็นรองทางด้านของเพชรเมืองสิงห์เขานะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงลูฟี่ตองพัทลุงพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเปลสีเงินยออันดามันมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก118ปอนด์ทางด้านของลูฟี่ก็มาชั่ง 118.2 ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินมาชั่งได้ที่ 117.4 ก็ ฝ่ายน้ำเงินมาขาดไป6ขีดเลยนะ <coughs> ทางด้านของฝ่ายแดงลูฟี่อายุ24ปี170เซนนะครับนะก็จากนครพนมกระดูกมวยประมาณสัก 5-60 ไฟซ้อมสกลนครปล่อยๆก็56กิโลกรัมเวทชกประจำก็117 118ปี67บวก68นี่ก็ชกไป10ครั้งนะก็ชนะ3ครั้งเป็นการน็อก2ครั้งในยกที่ 3-4 และก็ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก25ครั้งน็อกก็ชก3ครั้งและก็แพ้น็อก8ครั้งนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวได้เปรียบทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงบางครั้งบางคราวก็เดินเขาเรียกว่าเดินเกินกรุงลงกาก็มีนะครับเดินจนแพ้ก็มีนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ลูฟี่มีราคาดีๆก็อย่าลืมแต่งตัวซื้อขายบางทุนนะครับเพราะว่าข้าวมวยนั้นก็ถือว่าหลุดหลวมทีเดียวนะถ้าแพ้น็อกในส่วนมากจะขอพาดเชือกตลอดแต่ว่าก่อนแพ้น็อกนี่ก็มีราคาให้ออกตัวได้ตลอดเช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเปลวสีเงินยออันดามันนะครับเปลวสีเงินยออันดามันนี่ก็อายุ16ปีอ่อนกว่า8ปีใจพี่ใจน้องได้นะครับ165เซนต่ำกว่า5เซนจากพิษณุโลกกระดูกมวยประมาณสัก40ครั้งซ้อมอยู่ที่ต่อแย้มสวนครับปล่อยๆก็56กิโลกรัมเวทชกประจำก็116ถึง118ปอนด์ปี 67-68 นี่ชกไปแล้ว11ครั้งนะก็ชนะ4ครั้งก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ชกไม่เก่งทั้งคู่นะครับนะฟอร์มไม่ดีทั้งคู่เลยครับสำหรับ นักมวยทั้งคู่นะครับนะก็แพ้มากกว่าชนะนะก็ ชกไป11ครั้งนี่ชนะ4น็อก1ครั้งที่3แล้วก็แพ้7นะครับเป็นการแพ้น็อก3ครั้งชกเวทีเมืองกรุงมา20ครั้งน็อกคู่ชก2ครั้งก็แสดงว่าอาวุธมวยของทางด้านเปลวสีเงินไม่หนักนะครับนะชกชนะคู่ชก2ครั้งในยกที่3ทั้ง2ครั้งแล้วก็แพ้น็อกถึง7ครั้งเลยนะเพราะฉะนั้นธาตุมวยนี่ไม่ดีทั้งคู่เลยนะอาวุธมวยไม่หนักแล้วก็ธาตุมวยไม่ดีทั้งคู่เลยนะครับนะก็เคยชกที่เวทีนี้มาแล้ว1ครั้งก็เป็นฝ่ายแพ้น็อกไปนะครับ มวยคู่นี้นี่ทางด้านของลูฟี่เนี่ยเคยชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยใน11ครั้งนะก็ชนะ5นะครับเป็นการน็อก2ครั้งในยกที่3 4แล้วก็แพ้6เป็นการแพ้น็อก3ครั้งนะเพราะฉะนั้น ความคุ้นชินเวที มวยสยามอ้อมน้อยลูฟี่จะดีกว่านะครับ ทางมวยของคู่นี้ครับขึ้นไปนี่ทางด้านของลูฟี่ก็รูปร่างได้เปรียบสูงยาวนะครับทางมวยในลูฟี่จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่เพราะฉะนั้นผมก็เลยอ่านว่าลูฟี่น่าจะออกนำก่อนนะครับนะแล้วก็มีราคาให้แต่งตัวได้ก่อนถ้าจะแพ้ก็พลิกแพ้ ปลายๆนะครับนะแต่ส่วนทางด้านของเปลวสีเงินเป็นมวยที่เก่ง3ยกนะถ้า3ยกทำไรลูฟี่เอาลูฟี่ไม่ลงผมอ่านว่าปลายๆน่าจะแพ้เรี่ยวแรงหรือว่าแพ้ใจก็เป็นได้นะครับนะมวยคู่นี้ฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของลูฟี่ตองพัทลุงนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงวัชรพลสิงห์มาวินพัฒนาของฝ่ายน้ำเงินซันโวทีเด็ด99นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก131ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงมาชั่งได้ 131.6 ลดไป 0.6 ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มาชั่งได้ 131.2 ลดไป 0.2 นะครับทางด้านของวัชรพลนี่ก็อายุ22ปี178เซนจากสงขลากระดูกมวยประมาณ 8-90 ไฟซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวินนะครับ น้ำหนักปล่อยๆนี่ก็65กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก128ถึง131ปอนด์ปี 67-68 นี่ก็ชกไปก็ประมาณ7ครั้งก็ชนะเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับนะแล้วก็แพ้6ครั้งเป็นการแพ้นอก1ครั้งในรายการมวยวันด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมา40ครั้งน็อกคู่ชก3ครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในรายการมวยไทย5ยกนะครับนะวันนี้ก็เลยอ่านว่าน่าจะยืนระยะครบ5ยกนะครับส่วนจะยืนไหวหรือไม่อ้อนแอนยังไงก็นักมวยชกมวยวันมาก็ต้องดูด้วยนะครับว่าสภาพเป็นแบบไหนอย่างไรนะก็เคยชกเวทีแห่งนี้มาแล้ว5ครั้งชนะคะแนน2ครั้งและก็แพ้คะแนน3ครั้งครับชกมวยวัน5ครั้งก็ชนะ2เป็นการน็อก1ครั้งในยกที่1แล้วก็แพ้3เป็นการแพ้น็อกที่มวยวัน1ครั้งในยกที่1ด้วยนะครับนะก็ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับรูปร่างเก็บการวุฒิทำได้ดีมีทนกปิดไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงนะไปชกมวยวันมาก็ดูสภาพด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินซันโวทีเด็ด99อายุ23ปี107เซนก็ต่ำกว่าประมาณ7เซนจากขอนแก่นกระดูกมวยประมาณสัก70กว่าไฟซ้อมทีเด็ด99ครับปล่อยๆ65เท่ากันเวทชกประจำก็132ปอนด์ปี67-68ในชกไปแล้ว5ครั้งก็ชนะคะแนน1ครั้งแล้วก็แพ้4นะฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะครับนะวันนี้นักมวยทั้ง4คู่เนี่ยเป็นมวยฟอร์มไม่ดีทั้งหมดเลยครับนะเอามวยฟอร์มไม่ดีทั้งหมดมาชกก่อนสงกรานต์ก็คงจะพลิกกันระเนระนาดนะครับนะพลิกไปพลิกมาเพราะว่านักมวยหาความมาตรฐานไม่ได้ทุกคนเลยนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมา35ครั้งนกคุณชก2ครั้งในยกที่3 4แล้วก็ยังไม่เคยแพ้นอกใครในเวทีเมืองกรุงเช่นกันมวยคู่นี้ก็เลยอ่านว่าสู้กันยัน5ยกเคยชกเวทีนี้มาแล้ว1ครั้งก็แพ้คะแนนไปนะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดเจนทรงมวยก็ฝีมือผู้บุญเข่าในครับรูปร่างเก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกปิดไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปในวัชรพลจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์นี่มีเฮียตีอยู่ในเวทีด้วยน้ำเงินนี่ผมเชื่อว่าไม่เป็นรองกันนะครับนะแต่ว่า ทางด้านของซันโวนี่จะขึ้นคอทางด้านของวัชรพลได้หรือไม่ก็คงจะลำบากทีเดียวนะครับผมก็เลยอ่านว่าต้นๆวัชรพลต้องออกนำก่อนนะครับนะแล้วก็ทางมวยวัชรพลจะต้องเป็นฝ่ายเดินด้วยนะครับแล้วก็พอออกนำแล้วเนี่ยเราแต่งตัวได้นะครับนะใครแพ้ชนะก็เรื่องของนักมวยเพราะเอาแน่เอานอนไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่นั่นเองนะครับฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่ด้านของวัชรพลสิงห์มาวินเข้าให้ไวออกตัวได้ก่อนนะครับ คู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงลมอีสานต่อแย้มสวนพัฒด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรอนุวัฒน์แดงเขาทรายมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก109ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงก็ชั่งได้ 109.2 ลดไป 0.2 ทางด้านฝ่ายน้ำเงินมา 108.8 ขาดไป 0.2 นะครับ สำหรับรูปร่างในทางด้านของลมอีสานนี่จะสูงกว่าชัดเจนนะครับนะทางด้านของลมอีสานอายุ27ปีก็อีก3ปีจะ30แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นนักมวยอายุมากด้วยกันทั้งคู่นะครับนะมีราคาดีๆก็ดื่มแต่งตัวซื้อขายบำทุนกันไป165เซนจากจังหวัดลำปางกระดูกมาก็ชกมาเป็นร้อยซ้อมอยู่ที่ต่อแย้มสวนครับปล่อยๆก็52กิโลกรัมเวทชกประจำก็108ปอนด์ปี67-68นี่ชกไปแล้ว3ครั้งก็ชนะทั้ง3ครั้งเป็นการน็อก1ครั้งในยกที่3ชกเวทีอย่างนี้มาแล้ว1ครั้งก็ชนะคะแนนนะครับนะเขาเป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวได้เปรียบทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรูปร่างเก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทนอกปิดไหนชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงเหลี่ยมตัวก็หักล้มเสียทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนะเป็นมวยทรงตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้ชกจุกจิกคู่ชกเข้าถึงตัวยากนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรนครต่อเพชรตะวันหรือว่า เพชรอนุวัฒน์แดงเขาทรายนะครับนะก็อายุ 27 ปีเท่ากัน 160 เซนก็ต่ำกว่า 5 เซนจากหนองคาย แต่ว่าเวทซ้อมอยู่ที่ปทุมครับเวทน้ำหนักชกประจำก็ประมาณสัก 111นะก็หายไปนาน 2 ปีกว่าครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาก็ 45 ครั้งน็อกคู่ชก 5 ครั้ง และก็แพ้น็อก 3 ครั้งนะครับเคยชกเวทีนี้มาแล้ว 3 ครั้ง ชนะคะแนน 1 ครั้ง และก็แพ้ 2 ครั้ง เป็นการแพ้น็อกทั้ง 2 ครั้งในยกที่ 4 ทั้ง 2 ครั้งด้วย เพราะฉะนั้นเป็นมวยเก่ง 3 ยกนะชกรางวัลนี่ปลายๆนี่ไม่เก่งเลยครับสำหรับทางด้านของเพชรอนุวัฒน์นะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเป็นรองทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับชกวงในเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงอยู่ที่สภาพด้วยครับห่างหายไป 2 ปีกว่า เราไม่รู้ว่านักมวยไปทำอะไรสภาพเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะแต่ว่าถ้าสู้จริงก็ร้ายมากเช่นกันนะครับนะมวยคู่นี้ต้นๆนี่เรามีสารผมดูว่าไวกว่านะครับตักเตะซ้ายต่อยซ้ายไวกว่าไม่ได้เข้านำก่อน เข้าให้ไวแล้วก็อย่าลืมแต่งตัวซื้อขายบางทุนกันไปนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของลมอีสานต่อแย้มสวนนะครับ <coughs> ก็ครบถ้วนกันทั้ง 4 คู่ครับสำหรับรายการฟันธงหลังชั่งช่อง 3 นะครับผิดถูกแบบไหนอย่างไรก็ว่ากันอีกเรื่องนะ ผมเองก็พากย์มวยอยู่ในเวทีสมาชิกก็ไม่มีเสียเปรียบใครอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็อยากจะพูดอยากจะนำข้อมูลมวยที่เป็นความจริงในเรื่องของน้ำหนักนะของช่อง PPTV ซึ่งเป็น เกมน้ำหนักของคู่เอกนะครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเจนเชิงพุ่มพันม่วงพัฒนาของฝ่ายน้ำเงินใจเพชรสิงห์มาวิน มวยคู่นี้พิกัดน้ำหนักที่กำหนดไว้ก็คือ 142 ปอนด์ทั้งคู่เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันตัวนักมวยบอกว่ารู้ตัวเมื่อคืนนะครับในรู้ตัวเมื่อคืนก็กำหนดน้ำหนักไว้ที่ 142 ปอนด์ทางด้านของใจเพชรมาชั่งก่อนนะครับใจเพชรสิงห์มาวิน มีรายการชกวันที่ 19 นะครับในวันเสาร์ที่ 19 5 12 19 นะครับวันเสาร์ที่ 19 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้แหละนะก็เตรียมตัวมีการเตรียมตัวฟิตซ้อมกันแล้วนะครับนะก็คือซ้อมไว้นะก็เลยมาเลื่อนมาชกก่อนนะครับนะทางด้านของใจเพชรนี่ชั่งได้ 142.4 ต้องลดจุด4นะครับส่วนทางด้านของเจนเชิง มาถึงเวทีคนสุดท้ายนะครับนะคนสุดท้ายขึ้นชั่งได้ 136 นะครับเพราะฉะนั้น เวทพิกัดน้ำหนักในทางด้านของเจนเชิงนี่จะน้อยกว่าประมาณ 5-6 ปอนด์เลยนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลมวยข้อมูลน้ำหนักนะครับมวยแพ้ชนะผมไม่รู้แต่ว่าข้อมูลน้ำหนักนี่ใจเพชรน้ำหนักข่มกว่าประมาณ 5-6 ปอนด์เลย แล้วก็ตัวสูงยาวใหญ่กว่าชัดเจนด้วยนะครับนะแพ้ชนะว่ากันในเรื่องแต่ว่าข้อมูลมวยน้ำหนักขี่กัน 5-6 ปอนด์ถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญนะครับนะเป็นข้อมูลสำคัญ ท่านที่เข้ามาฟังแล้วก็สามารถนำไปพิจารณาตัดสินใจได้เลย ผมไม่บอกว่าผมชอบใครนะครับนะแต่บอกกับทุกท่านที่เข้ามาฟังว่าน้ำหนักของทางด้านใจเพชรนั้นข่มเหลือเกินนะครับนะข่มเหลือเกินตัวใหญ่น่าจะปล้ำฟัดลัดตีนะก็ยังไงต้นๆนะทางด้านของใจเพชรต้องไปก่อนนะครับถ้าจะแพ้ก็แพ้เหลี่ยมปลายๆนะครับนะอันนี้เป็นข้อมูลจริงครับมวยหวยปีมวยไทยทุกคำพูดเชื่อถือได้นะครับนะพูดเฉพาะที่รู้ไม่รู้จะไม่พูดนะครับนะก็ใคร อยากจะฟังผมพากย์มวยในเวทีนะครับนะก็มวยหู VIP พกเครื่องเข้าเวทีก็ช่องละ 100 บาทนะครับช่อง 3 100 ช่อง 36 อยากจะฟังก็ 100 บาท ชอบเป็นไปอย่างไรก็โทรสมัครกันครับ 0827511988 โทรไปคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็ขอโทษท่านโชคดีสวัสดีครับ